ข้ามฟากมาที่บันเทิงฝั่งเอเชียกันบ้างดีกว่านะคะ รู้ไหมว่าตอนนี้รายการอะไรที่กำลังฮอตฮิตสุดๆเลย
รายการอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเพื่อนผมชอบมากสำหรับเด็กแฝดสามคนนี้
ใช่แล้วแต่ละคนเนี่ยน่ารักกันมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งแฝดสามนี้เนี่ยเป็นลูกชายของพระเอกแถวหน้าซง อิลกุกนะคะว่าว่าตอนนี้ก็ทำให้เรตติ้งรายการนี้กำลังพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านเกิร์ลกรุ๊ปแดนกิมจิวง Crayon Pop นะคะ ก็ไปบุกตลาดแดนปลาดิบแบบเต็มตัวแล้ว
วงเกิร์ลกรุ๊ปแดนกิมจิ Crayon Pop เตรียมบุกตลาดเพลงญี่ปุ่นเต็มตัวค่ะ เมื่อ Chrome Entertainment ต้นสังกัดของ ห้า สาวหลากสีเผยว่าวง Crayon Pop จะปล่อยซิงเกิล Rarirure ซึ่งเป็นการหยิบเพลง Bar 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 มาทำเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นค่ะ ให้แฟนคลับแดนซากุระได้ร้องตามกัน ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ ก่อนจะตามมาด้วยอัลบั้มเต็ม ซึ่งถือเป็นอัลบั้มเพลงภาษาญี่ปุ่นอัลบั้มแรกของวง Crayon Pop หลังเซ็นสัญญากับบริษัทญี่ปุ่น Pony Canyon เมื่อปีที่แล้วค่ะ ส่วนความน่ารักของสามแฝดจอมซนก็ทำให้รายการวาไรตี้ยอดฮิต Superman Returns ครองแชมป์รายการที่มีเรตติ้งสูงสุดของวันอาทิตย์ติดต่อกัน สี่สิบเจ็ด สัปดาห์แล้วล่ะค่ะ โดยรายการ Superman Returns ซึ่งออกอากาศบ่ายวันอาทิตย์ทางช่อง เค บี เอส ทู ที วี ของเกาหลีใต้ ได้ใจผู้ชมไปเต็มๆ กับการตามติดความน่ารักแสนซนของสามพี่น้องฝาแฝดลูกชายของพระเอกซง อิลกุกที่ต้องทำภารกิจร่วมกันระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกนั่นเองค่ะ